ที่ผ่านมาเนี่ยเราบอกว่าเศรษฐกิจไทยโตช้าเพราะปัญหาเชิงโครงสร้าง สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าในระยะต่อไปมันไม่ใช่เรื่องโครงสร้างอย่างเดียว แต่มันจะมีเรื่องวัฏจักรนะครับ หรือภาวะเศรษฐกิจที่ไปซ้ำเติมให้เศรษฐกิจไทยหมุนวนลงเร็วขึ้นนะครับ ธีมครั้งนี้ผมใช้คำว่า landing นะ landing เวลาเราขึ้นเครื่องบินแล้ว landing แล้วลงแล้วนะฮะ ถามว่าจะ hard landing หรือ soft landing ยังไม่มีคำตอบ ขึ้นอยู่กับว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเห็น policy coordination ไหมก่อนหน้านี้นะครับก่อนไกลมาแล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้วประเทศไทยโตได้ดีมาก อันนี้โลกนะ สูงแกนตั้งคือการเติบโต แล้วเราก็ชะลอลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะพอก่อนโควิด แถวๆก่อนโควิดเนี่ยเราก็โตใกล้ๆโลกแหละ แต่ตอนนี้เป็นไงครับ เราโตต่ำกว่าโลกแล้วกลุ่มนี้ดีสุดนะ เพราะทั้งรวยกว่าเราและโตเร็วกว่าเรา ตามเขาไม่ทัน implication คือเราตามเขาไม่ทัน มาเลเซียเนี่ยเราตามไม่ทันแน่เลย จีนเราก็ตามเขาไม่ทัน ซ้ายบนแปลว่าอะไร กลุ่มนี้จนกว่าแต่ตามเรามาติดๆนะ เนี่ยฟิลิปปินส์โอ้โหมาเลยนะฮะ ประเทศไทยแปลว่าอะไรครับ ก็ช้ากว่าคนอื่นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นการปรับปีนี้ไม่ได้ปรับแล้ว ปีหน้าปรับลงจาก สองจุดเก้า มาเป็น สองจุดหก ที่ผมเรียนก็คือว่า อี ไอ ซี คาดว่า potential growth เราเนี่ยคือ สองจุดเจ็ด เราเคยทำไปแล้วเมื่อสักพักหนึ่งแล้ว ไอ้เลขที่ สองจุดหก แปลว่าเราโตต่ำกว่าศักยภาพ และส่วนต่าง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่มันต่ำกว่าศักยภาพนั้น มันมาจากเรื่องวัฏจักรนะ วัฏจักรก็คือเนี่ยเห็นเลยไหมครับว่าปรับลงทั้งหมดเกือบสีแดงเนี่ยคือไอเทมที่ถูกปรับลงการบริโภคอ่อนแรงลงค่อนข้างมาก การลงทุนภาคเอกชนก็ลดลงนะครับ นักท่องเที่ยวปรับลงนะครับ ก็จะเห็นการแผ่วลงของการเติบโตทางเศรษฐกิจสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าโฟกัสมากขึ้นนะครับ นโยบายที่เห็นคือระยะที่หนึ่งเนี่ยจ่ายเฉพาะคนที่มีปัญหาใช่ไหมครับ เปราะบางโฟกัสมากขึ้น แล้วก็สุดท้ายถ้าทำแล้วได้ผลกระทบอย่างไรก็บวก จี ดี พี ขึ้นไปอีกประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วยได้แต่ไม่ได้แก้ปัญหา เราเห็นเนี่ยว่าการท่องเที่ยวในประเทศก็โตอย่างต่อเนื่อง แต่ปีหน้าไม่น่าจะโตมากแล้ว เอาไปผนวกกับอะไรทำไมเราถึงคิดแบบนั้น ก็ อี ไอ ซี ทำ survey ครับ ถามว่า ปีหน้าจะเที่ยวไหม เขาบอกว่ากว่าครึ่งหนึ่งนะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะงดหรือจะลดการใช้จ่ายเรื่องการท่องเที่ยวในประเทศ ก็แน่นอนก็ไม่มีตังค์จะกินนะ อย่าไปเที่ยวเลยนะฮะ อยู่บ้านนะครับ หาความสุขกับสิ่งที่จำเป็นเท่านั้น แต่ hard landing เกิดขึ้นได้ไหมได้ ทางขวา hard landing เกิดขึ้นถ้าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เกิด สาม อย่างพร้อมกัน อย่างแรกเศรษฐกิจโลก recession เราไม่รู้นะฮะ วันนี้ทุกคนคาดว่ามัน soft landing แต่เราก็ไม่รู้การตึงตัวที่ผ่านมามันส่งผลเร็ว มันเกิดลามไปภาคการเงินของโลกหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะ สองคือถ้าการเมืองไทยไม่มีเสถียรภาพ สมมติปีหน้าเนี่ยอยู่ดีมีสุญญากาศ งบประมาณไม่มี อันที่สามคือภาคการเงินตึงตัวสูงมาก มีหนี้เสียกระโดดขึ้นไป สุดท้ายแล้วถ้าเป็น hard landing แบบนี้เศรษฐกิจไทยโตได้ หนึ่งจุดเก้า